เมื่อเวลาประมาณ 0:20 น.ของวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 พันตำรวจตรีประยูร วิทยา สารวัตรสอบสวนสน.ราษฎร์บูรณะ รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อ พุ่งชนรถ 10 ล้อบรรทุกน้ำมันพลิกคว่ำ บริเวณแยกราษฎร์พัฒนา ตัดถนนสุขสวัสดิ์ แขวงบางปะกอก เขตราษฎร์บูรณะ กรุงเทพมหานคร จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมประสานสถานีดับเพลิง และอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อ ตู้คอนเทนเนอร์ หมวดจังหวัดกรุงเทพมหานคร สภาพหน้ารถพังยับ ล้อหน้าเสยขึ้นฟุตบาท ใกล้กันพบรถ 10 ล้อบรรทุกน้ำมัน หมวดทะเบียนพระนครศรีอยุธยา สภาพพลิกตะแคงกีดขวางกลางถนน ทำให้น้ำมันเบนซินรั่วไหลเต็มพื้นถนนราษฎร์พัฒนา เจ้าหน้าที่จึงปิดการจราจรบริเวณดังกล่าว ก่อนใช้น้ำและน้ำยาโฟมฉีดเพื่อป้องกันเหตุเพลิงไหม้ และมีการอพยพชาวบ้านที่พักอาศัยใกล้เคียงจุดเกิดเหตุนำไปไว้ที่พักชั่วคราวที่สำนักงานเขตราษฎร์บูรณะจัดเตรียมเอาไว้ให้ โดยเวลาประมาณ 8:20 น.ได้ทำการยกรถที่พลิกคว่ำเป็นที่เรียบร้อย โดยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตจะได้ทำการกำจัดคราบน้ำมันบนพื้นถนนเป็นขั้นตอนต่อไป ขณะที่การจราจรบริเวณถนนสุขสวัสดิ์ซอย 27 ยังคงปิดการจราจร